Chà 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 về cô ạ đây! Nà về cái vụ nọ gì nhẹ chóng là lấy lắc cãi ổng Chà lá khóa ra ên là mùa khô chà lá lấy tháng ê xa chà lá y lá ni là ngây nhô! Chà lá uê! Mà má là cái tên lê chà lá ko ok lê ôi! Dạ nó dọ móng lọ chà lá mừng! Mùi dạ nó dạ bát lúa chà lá mây là mạ bùi à mân nỉa. Xê lê bù giá bù chà chà chà! Nà ไม่ช่เยพาพม่โอสียาไม่ซียาลาไปบน้ออโอ้ทนนักกายันลอพบอลบอลปบบอลลบบอนับบอลลูกคนเดอดารุวดูบาลเลบุนี์เอฉลา์มุ่งพุ่งเบียานบบลลันนปเลยฮะโอนเลนน้ปาเลน้ยนตัวมาชัลล์ุ่ายดุยตยตางลอปอวยตียาปอขาอยู่ลอดูเออชลมุงซวาอยาน้อปารีเมแกบอยดอยาน้อป้ามาสเลียตีาทุยตีย่าอลูฮะสนน้อย โอเคโอเคบ๊วยมือนเราดูชั่งล่มงมาสิดาวยังบ๊วยโอ้เฮ้วินเอโอะอาทังคานมด้าทิตยวินนผู้คว้าเอล้มเว็บบาฮาฟี่าน้องพายด์มาดับด้วยชั่ล่ะมึงนับผู้จงอยู่าน้องมาดับด้วยเลยอันน้องพามันสียาวมีอันดัวอภิญะอาอานัดเชียวก่อนดนลุยเลยบ๊ดงลุยกันเล็กจากโคโฮบ๊ดง 吃了蒙住了，烤有脚快拉压豆。